สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องเจ๊หมวยเบิกบานนะคะ วันนี้ก็มาเยี่ยมพี่ธรรมนูญนะคะ ที่ศูนย์พระของพี่ธรรมนูญที่ตั้งอยู่นครปฐมนะคะ ก็มีพระเยอะมากนะคะ ที่ศูนย์ของพี่ธรรมนูญเนี่ย เปิดต้อนรับทุกคนที่จะเข้ามาชมนะคะ และพระพี่ธรรมนูญนี้ก็แบ่งปันไม่แพงนะคะ ท่านผู้ชม อ่าพี่ธรรมนูญทักทายเอฟซี
สวัสดีครับท่านสมาชิกและ
หน่อยค่ะ
เอฟ ซี ตลอดทั้งท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับผมบารมีพระสมเด็จธรรมนูญศูนย์อยู่ที่กมที่ห้าตลาดนัดเครื่องบินนะฮะ ตำบลวังตะกูนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอพระหลวงพ่อปาน
ค่ะ
นะหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนี่ฮะ
ค่ะ มีหลายพิมพ์นะคะ ท่านผู้ชมเข้ามาชมใกล้ๆนะคะ
มีหลายพิมพ์ครับเข้ามาชมใกล้ๆกันเลยนะครับ
ค่ะ
พระพระพิมพ์หลวงพ่อปานมีหนึ่ง
อ่าลองดู
หนึ่งพิมพ์ อ่ายกยกขึ้นมาเลยผมผมจะได้บอกถูก
อ่า นี่พิมพ์อะไรคะ
อันนี้เป็นพิมพ์อ่าไก่หางพวงครับ
ไก่หางพวงนะคะ
ครับ
เอาข้างหลังเรียบ
ไว้นะครับอ่าอ่าผมผมจะบอกให้อย่างนะพระอ่าหลวงพ่อปานนี้จุดตายคือตรงหัวจะต้องเป็นอ่าจะต้องเป็นอ่าจะต้องเป็นเนื้อวัดระฆังนะครับ ที่อุดด้วย
อ๋อ
อุดด้วยผงสมเด็จวัดระฆังนะครับต้องอุดนะฮะจุดตายของเขาต้องอุดด้วย
อืม ค่ะ นี่หรือเปล่า อันนี้เปล่าคะ
ใช่ครับต้องอุดด้วยผงสมเด็จวัดระฆังเท่านั้นนะ
อ๋อ จุดนี้นะคะท่านผู้ชม จุดนี้นะคะท่านผู้ชม
อ่าผงสมเด็จวัดระฆังนะครับ
ค่ะ
อ่า จุดตายเลยอ้าวต่อไป
อ่า อันนี้
ก็เป็น
อันนี้อะไรเอ่ย
อ้าวอันนี้ก็จะเป็นอ่า
หนุมาน
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้เป็นหลังหลังคุดหลังคุดหลังคุด
อ๋อ
หลังคุด นะ พระสมเด็จอ่าอันนี้เป็นเป็นหลังคุดนะครับ
อืม ค่ะ นี่แหละกะจะหลอกเซียนสักหน่อย เซียนไม่เชื่อซะแล้วตะกี้เนี่ย
อืมหลังคุดนะครับ
<laughs>
อ่าอันนี้หลังคุดนะฮะ ต่อไปก็จะเป็น
ค่ะ
หลวงพ่อปาน หลัง อ่าหลวงพ่อปานนี้อ่า
หนุมาน
หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับ
อ่า อ่า หนุมานหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะ
อ่า
นี่ใครใส่นี้ได้เดือนได้ดาวเลยนะคะท่านผู้ชม
อ่า ครับใครจะติดดาวติดบ้างติดอะไรก็รีบเลยนะครับนี่ใส่หลวงพ่อปานนี่ได้แน่เลย
นี่ก็มี อ๋อ สรรพคุณคือแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับดูนะฮะจุด
เหมาะกับข้าราชการ
เหมาะครับเหมาะมากเลยครับแล้วก็จุดตายก็คือ
อื ม มีที่อุดเหมือนกันค่ะ
จุดตายตรงที่อุดนี่ต้องเป็นผงวัดระฆัง
ค่ะ
เท่านั้นนะครับ อ่า ครับ อ่าต่อไปก็ จะมาดู
นี่นะคะนี่ก็มี
อ่ะอันนี้ก็เป็นหาวเป็นดาวเป็นเดือนอันนั้นก็ไก่หางพวง
อัน ค่ะ
อันนั้นก็กาวหางพวงอาจจะมามาดูการ
เอาขึ้นกล้องขึ้นกล้องเอาไหนขึ้นกล้องก่อนก็ได้ค่ะ
ขึ้นกล้องหน่อย
เอาไหนขึ้นกล้องก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมไปชมในกล้องนะคะ
ครับ เอาไหนขึ้นกล้องก่อน
อ่าเอาหยิบไปเลยค่ะจะได้ขึ้นกล้องให้ท่านผู้ชมเห็นเห็นเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ อ้าวอันนี้ขึ้นกล้อง ให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูในกล้องกันอีกทีนะคะอันนี้ชมตรงนี้ไปก่อน อ่าเดี๋ยวไปชมในกล้องนะคะ อ่ะ
นี่ครับ
นี่ขึ้นกล้องแล้วนะคะ
นะครับหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานตรงนี้เป็นหลวงพ่อปาน ขี่อะไรเอ่ย ขี่ไก่ครับ
ค่ะ
ไก่หางพวงนะครับ
ค่ะ
หลวงพ่อปานขี่ไก่หางหางพวงนะครับ สวยงดงามตะการตามากครับอธิษฐานจิตด้วยหลวง หลวงพ่อปานวัดวัดบางนมโคนะครับประวัติที่มาที่ไปนั้นชัดเจนแม่นยำนะ
ค่ะ
เนื้อหาก็เต็มเปี่ยมนะครับ ถ้าใครได้ไปครอบครองถ้าใครไม่มีบุญไม่มีบารมีนี่หมดสิทธิ์ไปครอบครองเลยนะครับกายภาพเนื้อหาพระมีความเก่างดงามและเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ย นะ สวยมากนะครับจุดตายเนี่ยตรงนี้ ตายตรงนี้เดี๋ยวต้องอันนี้ออก ดูนะจุดตาย ผมจะให้ดูจุดตาย เนื้อตรงนี้
อืม
เนื้อตรงนี้ต้องเป็นเนื้อเนื้อผงของสมเด็จวัดระฆังเท่านั้นนะครับผงนะครับ ผงวัดผงนะฮะเนี่ยฮะ
อ่า
ตรงนี้นะฮะจุดตายนะครับต้องเป็นผงของ
อ่า
สมเด็จวัดระฆังเท่าเท่านั้นนะครับอ่ะอ่าสุดท้ายนี้ผมก็
ค่ะ ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะคะใครชอบ
ฝาก เอฟซีนะครับใครชอบองค์ไหนก็
องค์ไหนหรือว่ายังไงก็ทักพี่ธรรมนูญหรือทักหมวยเลยก็ได้นะคะ
อ่ะมาเลยมาเลย ครับ
เดี๋ยวหมวยจะให้ทั้งเบอร์โทรหมวยแล้วก็เบอร์โทรพี่ธรรมนูญไว้นะคะเผื่อว่าช่วงนี้พี่นุนก็
อืม
ถ้าโทรมาติดมั่งไม่ติดมั่งนะคะพี่ธรรมนูญ รักษาสุขภาพมั่งเพราะอายุเยอะแล้ว
ครับ
อีกส่วนหนึ่งหมวยก็จะตอบช่วยนะคะ
อ่ะ อืม
ก็ทักได้มาทั้งของหมวยด้วยเดี๋ยวหมวยจะใส่ไว้ให้กับทุกคนที่มาถามนะคะ
อ่ะ
ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีครับ